เหมาะ
เอ้ย
เสื้อให้ก็คืองามเลย
ต่อแม่เนาะ
แม่น
เนาะเขาคนเลย
อ๋อทั้งแม่มีเสื้อแขนยาวจักโตมีอยู่บ่ โอ้ โดยโดย
โอ้
งามเนาะ
โอ
โอ้มีสองสีเอ้ยมีสองซ้ายด้วยนะซ้ายหมัด
้งามงาม
บ่เป็นหยังดอกไม่ก็อยู่หั่นล่ะ
คือนี่ผ่านว่าเห็นพลังเกิน
เอา
เอ้า
เอ้า
ฝันแท้
วางเบียงเพิ่นว่าดินนะ
เออ
อืมเพิ่นว่าแนวใดแน่เนาะ
อืม
เพิ่นว่าแนวใดแน่
บ่สิหาช็อตหาอันหาไฟมาช็อตปลาเพิ่นน่ะ
โอ
อืมเจ้าฝันนะ
เรียกป้ลาออกจากเนาะ
เออ
โอ้ จังหวัดเล็กป่าเนาะ
เนาะเพิ่นว่าสิเอาไฟ
ปลาขาวปลาแกงชื่อเด้อ
โดยโดย
โดยโดย เพิ่นก็ให้เลขเนาะ
เขาบอกว่านะโพมันนั่นบ้านพี่ใต้พี่เหนือน่ะบ้านเขาบอกพอมันนั่นน่ะ พอหมอน่ะ
โดย
ถือเบิดเลย
เออ
ถือว่าคนนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตากับเปิดคลิปอยู่เฮือนน้องเต้าเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางเพิ่นนี่ก็อยากได้เสื้อกันหนาวพี่น้องเนาะ ก็ทางสาวบุญตาก็เลยไปซื้อมาให้เพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ยก็เข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็อาการก็คือว่าดีขึ้นอยู่เนาะแต่โดยโดย โดยก็ได้ผู้หลายคนมาหาเพิ่นเนาะ อ้างิ้วบ่ทางเทิงเพิ่น อืมขออนุญาตยังเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบางคนอ่าก็คอมเมนต์มาได้ว่าบางเทื่อจักว่าไม้เฮือนเพิ่นมีไม้ตะเคียนบ่จังซี่เนาะ ก็อ้าวบ่ฮู้เนาะเป็นเฮือนโบราณแม่นๆไป บ่เป็นการซักษะที่เข้าไปหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย แม่นแม่น <laughs> โดยสบายดี จักยังบ่ฮู้อยู่ สบายดีน้องล่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ ลองเชื่อตัวได้น่ะ ของเอ้ยนี่โอ้ฮู้แล้วว่าว่าสิมึงแน่สาวหลายสบายดีก่อน
สบายดี สบายดี สบายดีน้องละ
เพิ่นฮู้ได้เพิ่นฮู้อัน
อ
บ่หนาวบ่แก่
ตั้ง
ืมอ่ะสบายดีทั้งแม่เด้อ
เสือ สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนิบไม้ก่อนกว่าจังเว้าดังได้เนาะ แต่งขันเฮ็ดหยังอะน่ะ
ตู้เอาเฮ้ยได้เอาท่าได้เอาท่าตู้ใหญ่ได้
อื
จะมาป่วยกินเบียร์นี่ป่ะ
มอืม
โอ้
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงอืมสิเอาเสื้อให้นุ่งเนาะ อืมเพราะว่าเพิ่นอยากได้เสื้อทางเฮาก็เลยว่าไปซื้อเสื้อมาให้เพิ่นเนาะ อ่ะนุ่งเบิกมักอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วก็ต้องลุกให้ได้
ดียังนี่อ้า
<laughs> ลืมบ่
อืม
ลูกยังบ่
เฮ็ดได้ก่อนน่ะ
ตาเนาะซื้อเสือมาให้เพิ่น
มีเชือกเหย้าใช่ป่ะเชือกชั้นจ้ะ
ขอบใจได้ไหม บ่แล้วเฮ้ยตัวว่าจะได้กันหนาวเนาะ
โอ้ยมันหนาว
ฉันบ่เอา
มันหนาว
หืม
ฉันบ่เอา
แม่นบัดหน้าก่อนมันร้อนก่อน
บัดหน้าเด้อบัดหน้าเด้อ
จะเห็ดเฉือนบ่เห็ดเฉือน
ฮะ
เห็ดเฉือนเป็นบ่
อี
เฮ็ดเชื่อ
โอ้ย
เป็นเป็นเฉือนนี่
บ่เป็นแล้วเฮ้ยเนาะ
เป็นแน่นะ
ฉันสิซื้อมาให้เนาะ
เจ้าอยากได้แขนสั้นบ่
มันจะแค่ชันพร้อมนะ
มื้อหน้าสิหามาให้เด้อ
มักอยู่บ่นี่น่ะ
ชุดงานกล้องเด้อ
โดยชุดงานกล้อง
อืม
โอ้ข่อยมี
อืม
อยากเอาบ่
ชาวลายเคยเห็นบ่
เมื่อเอาไว้แลนรถเมื่อเอาไปเดียวไป
แม่ มื้ออื่นมื้ออื่น
อ้าวมืออื่นพอแล้วเฮ้ยเนาะเห็นว่ากันเลย
เออข่อยมีอยู่ชุดงานกล้อง
แม่นเอื้อยก็มีคือการเสียมาให้เนาะ
มื้ออื่นเอ้ยสิเอามาฝากเด้อ
โอ้ มีแต่คนมี
งานกล้องอะไร
อ้าวข่อยก็เคยเฮ็ดไปไปเฮ็ดงานกล้องเลยสาวบุญตา
เอ อ โดยโดย
เพิ่นอันเพิ่นเพิ่นละมักค่าลกค่าเล็บแล้วสิ
โอ
เอาสีเล็บมาให้เด้อ
้งามอยู่บ่ล่ะ
อืมอืม
ข่อยเด้อ
อาฮีดฮีดเขาลูกฮีดซิบเขาลูก
น้องล่ะ งามอยู่บ่หลังเสือน่ะ
เอาหีดดูหีดดูหีดดู
งาม
อืมนี่โอ้ยพอดีเลยโพดโพ
พอดีเลยโอ้เออบุญตา
โอ้ยแต่เหมาะแต่
พี่น้องเลย
ซื้อเสื้อให้ก็พอดีงามเลยเนาะเขาคนเลย
แม่เนาะ
อ๋อทั้งแม่มีเสือแขนยาวจักตัวมีอยู่บ่ โอ้โดยโดย
โอ้
งามเนาะ
โอ
โอ้มีสองสีเอ้ยมีสองไซส์ด้วยนะไซส์หมัด
้งามงาม
บ่เป็นหยังดอกไม่ก็อยู่หั่นล่ะ
คือที่ผ่านว่าเห็นพลังเกิน
เอ้า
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 ผันแท้
วางเบียงเพิ่นว่าดินนะ
อ่า
เออ
อืมเพิ่นว่าแนวใดแน่เนาะ
อืม
เพิ่นว่าแนวใดแน่
บ่สิหาช็อตหาอันหาไฟมาช็อตปลาเพิ่นน่ะ
โอ
อืมเจ้าฝันนะ
เรียกป้ลาออกจากเนาะ
เอ
โอ้จังหวัดเลขป่าเนาะ
อ เนาะเพิ่นว่าสิเอาไฟ
ปลาขาวปลาแกงชื่อเด้อ
โดยโดย
โดยโดย เพิ่นก็ให้เลขเนาะ
เขาบอกว่านะโพมันนั่นบ้านพี่ใต้พี่เหนือน่ะบ้านเขาบอกพอมันนั่นน่ะ พอหมอน่ะ
โดย
ถือเบิดเลย
เออ
ถือเบิดคนนะ
โดยโดย
เรื่องหยังจะบอกเพิ่นมื้อนั้นนะ
เรียกปลาขาวปลาเรียกปลาปลาพันว่าไปชอนปลานิ่นว่ะ
อืม
ได้ออกปลาเก่งบ่
อืม
อันนี้
แม่นบ่
อันนี้เพิ่นมาช็อตปลายังเพิ่นเว้านะ
ปลาที่เรา
ปลานิ่นปลาขาวนี่แหละ
อืมเอาที่ทั้งสองเนาะ อืมสิลองเสี่ยงเบิ่งตามน้องจ้ะ
นางยายคู่เด้อนางยายคู่เด้อ
เอ้าคือ
เพิ่น
เอ้า
เว้าหลายแท้
เพิ่น
ปลา
นะ
ว่าหน้ายังคู่นะเพิ่นบอกแต่เช้าคน
หนักเนาะ
อืม
เด้นะนี่
อ่ะเอาบ่ตัวนี้
หารักเก้าบ่เพิ่นว่า
เฮ็ดจังได๋เอา
นะ
เนาะชาวลายเพิ่นก็มีเสือมาให้อีกบ่
เจ้าอีพรเด้ออาเมน
มักอยู่บ่นี่มักอยู่บ่
อ่ะ เด้ออาเมน
พรเพิ่นน่ะคืออาแม่นโอ้
บ่นะเพิ่นตอบข่อยละว่าแม่นน่ะ
อ่ะชอบไปเบิ่งดูหาเลย
นึงมึงรู้ล่ะ
ก็จะเด้อ
บ่ซ่อนเลยซ่อนเลย
บ่
อ่ะแล้วแต่
อ่าแล้วแต่เอาที่สบายใจ
งานกล้องเด้อเด้อชุดงานกล้องเด้อ กล้องนะไปงานกล้องแน่นี่
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นเอ้ยเอามาให้เด้อ
โอ้สิไปงานก็
อืม
อืม มีว่าเจ้าอะ
นี่
มีบ่อึด
นี่เด้
แต่บ่เคยไป
บ่มีแล้วเนาะบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นเอ้ยสิเอามาให้เจ้าเด้อ
เจ้าบัวเพิ่นบ่ได้ไปเคยเพิ่นบ่ได้เคยไปทำงาน
ละลายเพิ่นน่ะไป
มาดึงเอาเนี่ย
กล้องเด้
หึ
ดึงออกแน่นี่
ไปดึงให้แน่แม่ไปดึงให้แน่
คันว่าเจ้าบ่มักเจ้าไข่แม่เจ้านุ่งเด้อเสือน
มันเตะเลยสิไปไหน
เพราะว่าแม่เจ้าก็
ทั้งทั้งน้องเพิ่นนี่
โอเคได้บ่
นอนน่ะบ่นี่
ยากแท้น่ะ
แม่นใช่ไหม
เพิ่นนอนจักชั่วโมง
เอาจับกล้องในสว่างจับกล้องใน
จะตายตายสิ
ไปเบิ่งเฮ็ดแม่เป็นยังไง
ที่ตรงนู้น ที่เองอยู่นะไล่อยู่นะนี่ไงเป็นที่ไทยเอง
โอ้จะว่าอยากโกรธกันไปจักเนาะโอ้
โมเมนที่ได้ยังเอาออกเลย
ยบ่บ่บ่ได้บ่ได้แบบนี้ ยามหอมแก้มมาได้บ่
อืม
เฮ้ยแม่นี่ดีเฮ้ย
แก่ไว้
โอ้กะกะงานเห็นบ่ล่ะ
คิดว่าเบียร์ใช่บัน คิดว่าเบียร์ใช่บัน
เบียร์สวรรค์
อืมสิเดี่ยงเลย
จะตายสิเมาไปแล้ว
เฮ้ยข่อยย่านเมา
เดี๋ยวไปนี้ก่อน
ย่างก็ได้ได้เบื่อบ่
อ
ฉันเนาะ
ได้เลยจ้ะ
ืม
อ่ะลองลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งซะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาเสื้อกันกล้องมาให้เด้อ
ให้หมู่ไปใกล้จังอบอุ่นเนาะอืม
มันนุ่งตัวนี้แล้วบัดนี้นะ
นุ่งตัวนั้นว่าอ๋องามคือกันเนาะ
อืม
อุ่นนี่ตัวนี้อุ่น
หรือว่าใส่แม่ว่าจะตัว
อืมเอาตัวนี้นุ่งถ่าย จบไปจบมา
เพิ่นให้แม่เพิ่นตัวนี้เนาะ
เสื้อ
นุ่งน้ำกันก็ได้
เสื้อไพ่ตัวนี้นะเสื้อไพ่ตัวนี้นะ
เชื่อเฮาอีกแล้ว
โอ
ให้แม่
เพิ่น
้โอ้เอาชมแล้วกับเจ้าฉังในความเราอยู่
อืม
เนาะ
นุ่งเด้อยืมไม่ใช่ได้
ได้อยู่มันอุ่นอยู่
แต่ว่าน้องเพิ่นคนขาวเนาะตัวใดก็คือเนาะ
ยืมนุ่งใช่ได้ฮะ
แมนแมน
ยืมนุ่งได้ฮะ
อ่าเห็นคือผู้สาวเกาหลีบัด เกาหลีเนาะ
แม่
เพิ่นว่าสาวบัวเช้านี้เสียสาวบัวคือเกาหลีเพิ่นว่า
คนไทยอยู่เนาะคนไทยอยู่อะ
เพิ่นก็คือ เออแล้วคือคนไทยบัดนี้บอก อืมเอาไว้ซะสินุ่งตัวไหนก็นุ่ง
ครับแม่เห็นไหม
ให้ข่อยพับอีกได้
นุ่งตัวนั้นเลยก็ได้เนาะ
อืม
บ่เปลี่ยนไปอย่างนุ่งเลยเนาะ
แม่นงามแบบ
จกเงินเดี๋ยวกันเด้อ
นุ่งแล้วเอางามอีกเอาธงเขาในแน่ อืมเอาเงินมาใส่
เราเงินออกก่อนว่ะ
อืมทางคนก็เขาจะเอ้าโยน <laughs> เบิดผลประโยชน์แล้วตัวนี้ เบิดผลประโยชน์แล้วนี่
ได้ไหมลืมเก่าเนาะ
<laughs> เมื่อไรไม่เริ่มเก่าแล้วอันนี้
โอ้ตัวนั้นให้แม่นุ่งเนาะตัวน่ะ
อืม
โอ้ทางแม่กันน่ะสินุ่งได้อยู่เนาะ
หาผมกับไม่เนาะ
อืมมื้อนี้เพิ่นได้เครื่องไม้ลายเนาะสาวบุญตา
โดย
เพราะว่าจะเป็นเสื้อเป็นผ้าห่มเนาะผ้าห่มก็เป็นผ้าอาเพิ่นเนาะ
โดย
อืมเพิ่นอาเพิ่นเอามาให้เด้
อืมสินอนแล้วบ่บัดนี้
บางนุ่มๆเลยเด้อเด้อตึกเหเด้อไป
เอา
โอ้ยอย่าให้ได้บ่เฮ็ดบ่เอ้ยโอ้ยตึกเฮว่าซั่น
ตึกเห
โอ้ยน้อง
นั่นนั่นเป็นจังได
เด้อบัดนี้ได้ป่าสิออกเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่น
อืม
โอ้เนาะ
ตึกแห่นะ
โอเค
แม่น
ไอ้เว้นบ่แม่นน้องเต้าเพิ่นสร้างบ่มาตอนเช้าตอนแลงนี่เฮ้อ
ฮะ อืม บ่ได้เฮากะก่อนสิมากับเพิ่นอยากได้เสื้อกันหนาวเนาะทางเพิ่นบ่มี
ยังแต่ ยังแต่สาดเนาะได้ไหมเนาะ
เอาทางคอยเพิ่นไกลว่าอยากกิน
เด้
ยังสาด
น้ำปั่นในสาบุญตาเอ้ยไปซื้อมาฝากเพิ่น
นั่นแหละ จัดไปเนาะทางเฮากะอยู่อยู่ในบ้านในเมืองเฮาอยู่เด้เฮาบ่ได้ไปทางใดเนาะ
แม่
อืม
น้องก็เข้าใจแล้วว่า คันไก่ก็บ่มาเด้มันหนาว
แม่น
อยู่เฮาก็อยู่ใกล้กันเด้บ้าน
โดย
เนี่ย
ที่เป็นกินเดี๋ยวมาเนี่ย
เนี่ยสินอนก็ยังแว่นบ่
เฮ็ดเนี่ย
อ๋อเพิ่นอย่างเงี้ยว่า
บัดนี้
อืม
เพิ่นใส่เสื้อตัวนี้งามบ่เนาะแต่ก็แม่น
อืมอืม
โอ้ใช้ได้เว้นเด้เด้
เพิ่น
ระวัง
อ่าเอาเว้น
อ่ะ
จับเข้าใกล้ๆกันดูค่ะ
ให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวเบิกก็งามโลดแล้ว
ดึงเข้าใกล้ๆกันเสื้อนี่แบบนี้
อืมงามได้เนาะ
อืมงาม
งามแล้วงามแล
จะหักตะแพง้
ว
ปานสาวเกาหลีแบบนี้ สิเป็นสาวเกาหลีคือสาวบัวแล้วอ่ะเนี่ย
ฮะ
เอาจริง
นี่เด้สาบัวนี่
ยังไง
บ่ฮักแต่เจ้างามกว่าสาวบัว
อ๋อแม่น
อืม
เจ้าน่ะงามกว่าสาบัว
เจ้าบัวปากบ่ออกเลยบัดนี้
แม่นแม่น
อืม
ถ้าก็งามเพื่อนน่ะ
โอ้ยงานเรายังจักย่องข่อยได้
กะน้อง
ไปกับพ่อเก่าเนาะเพื่อนเอาไปเป็นน้อยกับพ่อมาพี่กับพ่อเก่าเนาะ
อืมคนบ้านเดียวมันก็พ่ออยู่วัดปีแล้วเหรอเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> ตลอดชีวิตพู้นแหล้วเฮา
เอา มาลำกันบางคนไปสังงามเหรอ
น้อยสางงามเนาะสาวลายนี่
งามเบิดงามเบิด
โอ้งามเบิด
ว้าว
บ่นะเอ้ยอย่าย่องนะว่างามเบิด
ผมจะดับย้อมสีทองคืออินตรานะ
โอ้
อ้า
ยัง
กะน้องมะนาวแต่มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้แม่เจ้าเข้าไปกอด ความอบอุ่นเจ้ากอดบ่อยากให้แม่กอดเจ้าบ่ลูก
มานะ
เอาไปเอาไป เอาไปยังไงนะ กอดกันนะแม่แม่กับลูกแพงกันแหละ
หอมแก้มแม่ดู
หอมแก้มแม่ล่ะ หอมนะแม่แก้มแม่นะ
มันจะเดือด
เอาเป็นยังน่ะ
นี่คือเรายังเคยได้นะ
อ่ะเอาแม่หอมก้อนจ้ะแม่หอมก้อนจ้ะเอา
เราเก็บเขาจะยังมาเลี้ยงชื่อเราตี
เอา
ว่าแท้
ใจ
เอา
เอาแม่
อย่าไปไป
กินนี่ยังให้เพิ่
หอมแก้ม
อย่าไป
นเข้าไปโกรธอยู่เนาะ
อย่าไป
เนี่ยไปถอยแล้วนะ
อย่าไป
บ่ได้แม่สิหอมแก้มเจ้าเด้
หัวหน้าเราเชือกเหียดหลังเขานี่
บ่แม่น
โอ้ยมือบ่แม่นเสื้อ
อย่าไปอย่ามา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้เพิ่นมีความอบอุ่นกะยาซะสะแมง
ยังออกซ่าสั่น เอายันเพิ่น
อืม
งามงามเพิ่น
ก็มีเพิ่นแนะนำก็แบบเอ้ยมีความอบอุ่นเนาะ
อ่าหน้าขาวเบิ่ง
แต่แรกก็ว่ามาไม่เพิ่น
อืมข่อยตกใจข่อยเองนะ
โอ้ยจะหลาย
เบิ่งเบิ่งน้องเอ้ยขอเบิ่งตาน้องแต่มันยังดำๆ
ตาเป็นยังลูก
ผีวันแต่น้อยผีวันปิ้งว่า
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
ฮะ
เดือนอ๋อเป็นแต่น้อยพุ่น
เป็นน้อยขี่วันขี่เป็ดใช่ไปเลย
ขิงมันขี่ใส่
ยังว่าสิใส่
อืม
เบิ้งเบิ้งใช่จะว่าขิงมันน่ะ
นี่
โอ้เอามือตาขึ้นมาเบิ้ง โอ้ยกระบะกระบอกขิงมันขี่ใส่เป็ดรถมัน
เนี่ยเบื้องเดียวกับอันชื่อหน้าตาหอมเนี่ยกับ
แต่ว่า
โอ
หอมเนี่ย้เบื้องเดียวกัน
เบิ้งเดียวกันบ่เอาออกบ่ได้บ่นางเพิ่นเว้านะ
เราก็มีกัน บ่ได้แล้ว
บ่ได้คัดตาอิหยังบ่
เสียบตา เอาอย่างชั่วโมงขาก็ได้อยู่หนักไม่ขาด
อุ้ยตาบอดเด้อ
ตาบอดได้น่ะ
หมูแดงบีบใช่ยังไง
อ๋อเห็นตาบอดแล้วมันส้ม
เจ้าสิตาบอด
บ่ได้ได้นะ
แนมบ่เห็นบ่ใส่บ่ใส่
แม่นแม่นบ่ได้เด้อน้องเด้อบ่ใส่เด้อ
ดัวเป็นแต่แรกเกิดบ่หรือว่า
ได้กินบลับชิด
บ่เอ้ยกินข้าวมาแล้ว
รับจีนยังอันนั้น
รับชินก่อยหนังแล้วเอาผัวอยู่บ่มีเนาะ
โอ
ให้เอานะ
้
มันโอเค
โอ
โอ้้
ย
เนี่ย
ย
นางจะตื่นได้นะ คนพาที่ชู้มาน้องกี่นี่
อ๋อลูกไผ่เราอยู่บ้านนาแค่แม่นแหละ
อ๋อ
อืม
ลูกชายเราเสียวคือไผ่เราอยู่บัดเค
เออเนาะสาวบุญตา
ลูกอ๋อลูกชายเรา
เฮาอยู่วัดนะโพผู้
อ่านเจ้าบ่จักหยัง
เออ
โอ้ห่านข่อยว่ามั่วได้สะ
ไปเว้า
เฮาก็วัดโพชีผู้วัดโพชีน้ำบัดเฮาก็ได้
เออเจ้า
โอ้ฉันบ่
อืมมีห่มโพไหมผู้
อ๋อขอโทษสะข่อยบ่จัก <laughs> เออถือว่าแต่งตัวบ่ได้นอนบ่มื้อนี้น่ะ หืนอนบ่มื้อโอ้
นอนจักชั่วโมงปกติทางน้องเพิ่นนอน
สองเชื่อสองกันชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละ
กลางคืนนี่
เออสองสามชั่วโมงแล้ว
นอนเด้อบ่ต้องลุกมานอนพักผ่อนให้เต็มที่เด้อมันหนาว
อืม มื้อนี้ก็ถือว่า YouTube มาหลายเนาะแม่เนาะ
พี่เอง
โอ้
อืมก็ดีใจเนาะ
เจ้าอย่าเปียเด้อมันมัดเอาแล้วงามบ่เปียก็ยาก
อืมอืมอืมเพิ่นเบิ่งเพิ่นแต่งตัวก่อนเฮ็ดหยังอันนี้
งามเพิ่นว่ามื้อนี้หน้าก็ขาวเพิ่นน่ะ
เฮ็ดเองบ่เพิ่นเฮ็ดเองบ่ผมเพิ่น เออเฮ็ดเอง โอ้เฮ็ดเองก็ยังงามอยู่ได้น่ะ
แม่น
เอ้า
แต่ว่าอย่าเพิ่นเจ็บ
อ่ะหนีบคอเจ้าไป
เอานี่ค่อยๆ ค่อย
<laughs> สลาย
โอ้ยมองมองอยู่ดิ
โอ้เพิ่นบ่งงอยู่เนาะ
เออ ใช้บัตรอันหนึ่ง
เว้าแล้วนี่คอข่อยเนาะข่อยสิหายใจออกบ่บัดนี้
โดยเนาะ
อ่อนนี่นะเคียวนะ
อ่าอ่อนเพิ่นว่า
ผู้ชายก็ไม่จักถีบจังนะบ่
อืม
เนาะ
จักที่ไปจังผู้ไทยก็โอ้ตั้งโพดตั้งภูหืม
โอ้ยเกี่ยวเผาเด้อ ลืมมาเกี่ยวเผาคือเพื่อนเจ้าแม่ไหน
โอ้ยอ่า
เพิ่นอยากมันเกี่ยวข้าว
แม่นี่ดิเพิ่นกินของข่อยเพิ่นว่ากินได้ว่าเอ้ากินโลดก็ว่าโอ้ยอย่าอยากมันแก้วเผา โอ้ยอากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยสิออกตลาดก็ได้
อื่นเด้อ อื่นเด้อ
หรือว่าตลาดนัดเขาเจ้ามีขายบ่มื้ออื่นเนาะ
นี่ โอ้ยดอกงูเด้อ
อ๋อเวลาย่างแท้เฮ้ยนี่
เอางูแม่เขาอะไรกันเคยกินชั่ว
หันเอาในแม่สมัยฟาดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินกับเพิ่นก็บ่ฝากเงินมาให้ซื้อแล้วเนาะ
ชั่วขัวขัวใช่
อ่า
หัว
เจ้าอยากได้หลายซ้ำลำพังเงินข่อยก็สิหลายปานใดเนาะ
โอ้
กินชั่วโมงกินข้าวบ่
ชั่วมังแตงโมเนาะ
อืมช่วงเป็นหมูแซ่บเลย
โมจะมักบ่
หมูเฮาได้ปลูก
ได้เนาะสดน้ำ
อืม
เป็นไร
ได้เนาะ
ปลูกว่าเดี๋ยวนี้โลก
ปลูกแล้วหวาน
อืมนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งเด้อนั่งจับเจือเด้อทางลม
เจือนั่ง ทั้งลุมนะนะ
อ่ะนั่งงามๆเด้อ
มันเด้อ
เป็นยังถูสอนอยู่อยู่นะจ๊ะ
เออแม่นความเราเนาะ
ตรงซ่อนกะมันเฮาเฮาไม่ยิงเด้เนาะ
เออนายฉันน่ะจะใส่อยู่
โอ้มื้อนี้ได้เงินจักพันมื้อนี้คือเห็น
ได้เติบอยู่
โอ้
หลายแสนอยู่ได้
ได้หลายแสนอยู่เนาะ
ไปงานเนาะ
เอ้าบ่ได้แม่น YouTube ให้ว่าซะเฮ้ย
ถูกไปอะไร
ติดแม่ก็ได้แม่เว้านำ
แล้วสิปันกันคนเท่าไหร่นี่มีจักคนมานี่
อืม
ปั่นปั่นกันอยู่บ่
นับเบิ่งดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ขาแขนเนื้อออกเลย
เรียนปากเป็นแป้นนั่นเด้
ยัง
ยัง
ยังอยู่อย่าผูกออกได้มันยืนได้ค่ะ
เรายังบ่ได้ตัดขาดกัน ฮะ
ยืนไหน
เอามันยืน
นั่นมันยืนบัด
สูตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
บวม
คาดว่าฝ่ายออกจากแขนแม่นตัดขาดกันบ่
อืม
โอ้กันไผบ่มีเนี่ยแม่น จังได้บัดนี้คันไผบ่มีในแขน
มีจะไปถ่ายข้างมีเด้
โอ้ยเนาะข้อยอยากให้แม่เพิ่นเข้าไปใกล้กะ บ่ยอมให้แม่หอมแก้ม แม่ก็อยากหอมอยู่
มันจะ ตีเขาเอาเชือกพัดเหยียบ
โอ้
โอ
เอวอาลากไว้
บ่แม่น
้ย
บ่แม่นจักขวัญบ่แม่บ่เคยตีลูกนะแม่นี่
แม่บ่เคยตีนะเคยตีอยู่บ่ซะแม่
เคย เคย
เคยแล้ว
มันน่ะยุงจับคิ้วนะ
บ่เคยแล้วอ่ะ
นะ ยุงจับคิ้วก็ปึ๊บเออ
อืม กะเออยุงกัดบ่ อืม
เจ้าไปเฮ็ดหยังผิดเพิ่นจึงตีเจ้า
อืมจะไปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ดึงหันดึงหนีใช่ไหม
อ่า
ฮะ
นั่นดิ
เจ้าดื้อเนาะ
เจ้ามีความผิดเนาะอืม
เออเจ้าก็อย่าดึงเลย
กะ
คันบ่ดื้อเพิ่นก็บ่ตี
ไม่ได้ไปเพอะไรไปเลยเอาไปจับได้กินปัจจุบันลากไป
เอา
อ้าวตีแม่คือดี
อืม
โอ้ยตีตีบ่ได้นะ
อืม แม่นบ่แม่แม่นบ่
บ่
เออ
หืม
เมย์ปัจจุบันพอหมอ
โอ้แม่เพิ่นบ่ตีนะ
อ๋อแม่แม่เพิ่นบ่ตีบ่แม่นแม่นี่เนาะ
อืม บ่เมนี่ได้ตี
เอ้าแม่ได้บัดนี้
คือบ่ให้แม่นี่กอดค่ะบ่แม่นแม่นี่ตี
อืม
แม่ผู้นี้แพงนะแม่ให้กำเนิดเจ้านี่แม่ผู้ให้เจ้าเกิดนี่
แม่น เจ้าให้เพิ่นให้เจ้ากินนมจนใหญ่
แย่ตะกี้เพิ่นเอาขี่ป้อนเลย
เอ้า
เอ้
อ้าว
แล้ววันนี้
า
ขี้ก้อนก็ใหญ่บ่เนาะ
ว่าจังซั่นบัดนี้เนาะ
ขี้ป้อนบ่ใหญ่เลยนางเอ้ย
บ่ใหญ่ได้ขนาดขี้ก้อน เอาเข่าตัวป้อนเพิ่นสิเอาขี้เนาะ
อืม กะทางแม่ได้ยินแบบนี้กะบ่ถือสาแล้วเนาะแนวเพิ่นอยากเว้าก็เว้าเนาะแม่เนาะอืมบ่ต้องถือสาเพิ่นดอก
บอกไปแล้ว
มีแต่เฮาเนี่ยแหละมีแต่ว่าอ่า เอาใจเพิ่นเด้อ แต่ว่าเพิ่นนี่ยังบ่ได้เป็นคนเฮาปานใดเนาะอยากเว้าก็เว้าเนาะนาง อันนี้เพิ่นเองก็ยังงึกหัวฮู้อยู่ได้พี่น้อง
มาได้นวมเพิ่นสูนมาเร่งน้ำกาไปได้ฮะล่ะได้ไปอาบน้ำไม่ไปหาทาคลิป
เออ
เออ
มีหยังอะน่ะ
เนาะไปถ่ายคลิปเบิดมือเบิดเว้นบ่อาบบ่น้ำ
เพิ่นว่า วายไม่ผ่านร่วมเข้าน้ำมีแต่อุ่นเขานอนอุ่นน้ำอาบแล้วทุกอย่างที่มันอาบน้ำการถ่ายคลิปเราอะ
เพิ่น น้ำน้ำเพิ่นอาบแล้วมีแต่ เจ้าใส่ขี้เพิ่นว่าโอ้เพิ่นเว้าถึกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นโอ้ยจัดว่าถึกเนาะ
ก็คือทั้งทั้งน้องเพิ่นอาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
อาบแล้ว
หาแล้วว่าละอาบไปได้สะบัว
อาบแล้วผ้ากับผ้าน่วมอุ่น
แต่ชุมเฮาอีแล้วอย่าบ่เมื่อเฮือน
แม่นแม่นอืม
แต่ YouTube คือสาวบัวนี่มีแต่ไปถ่ายแต่คลิปน้ำ
เอากลุ่มฟังพี่มาอ่านไป
ฮะ
บ่อาบ
ฟังพี่มาอ่าน
เฮ้ยข่อยบ่แม่นศาสนาเยซูข่อยอ่านบ่เป็น
สังบ่เห็นยืมเลยเขาทำมาน่ะ
เอาทำอันนั้นก็พูดได้ล่ะกันทำนะเยซูก็
อันเดียวกันนะมีดอกไม้ต่อ่กันคือกัน
บ บ่บ่คือ
บ่บ่คือเด้อล่ะเด้อ
เอาไปเขาขึ้นห้องเลยขึ้นห้องนั่นห้องนี่นี่
บ่บ่บ่คือเด้อแต่ก่อนเจ้ากับอังแม่คืออันเพิ่นเคยเข้าทำแม่นบ่
เฮ้ย
เขาอยู่แต่เก่า
โอ
อื้
หั่นเด้
ม
ตอนนี้พระเยซูบ่
ตอนนี้เขาพระเยซูบ่หรือว่า
พระเยซูก็ออกแล้ว
โอ
คือแบบเข้าทุกอย่าง
อย่างนี้ไม่ได้
้
แล้วเนาะ
ออกได้นี่ออกได้
ออก
อ๋อได้บ่น่ะสัญญากับพระเจ้าแห้งเนี่ย
อืม
ฉันว่าจังได๋อะ
สัญญาไว้ไหนก่อน
เออเว้ารู้หาว่าช่วยฟัง
อยู่กับพระเจ้าตลอดไป
เอาไม้ไปติดดูจังได้ยินนะให้พระเจ้าได้ยินจังว่าเพิ่นลงมาซอยไปจักนางคันเจ้าเสือเนาะ
ผมจะสัญญากับพระเจ้า
เอาได้
แม่
อืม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 
พระเจ้าเลย
เอาบ่เป็นหยังดอก
พระเจ้าแฟนได้ใช่ไหม
<laughs> เออสัญญา
เจ้าลงมาช่วยแห้งโพดไม่เตะได้เนาะ
พระเจ้า อืมสัญญากับพระเจ้าเนาะ สัญญาว่าไหนๆก็จะอยู่น้ำเพิ่นตลอดบ่นาง อย่างเด้บัด
อืม
เดี๋ยวหายังวะนี่
คือเสียงผู้เอาหัว
เอ้า
โอ้ยเนาะ
อ้าว
ยังมักผู้บ่าวอยู่บ่เลยนี่
เออ
ผู้บ่าวว่านักแค่ได้ฉัน
อืมมันยังคือยังแต่แวนแท้มื้อนี้
นิ้วนิ้ว
เข่งบ่หน้าเจ้าน่ะเจ็บบ่
อืม
มันหนาวมาในหน้าแตกบ่บ่กินบ่ซีดบ่
อืมโดยแหละ
อืม เราชี้หน้าท่าท่าเนี่ย
โดยแหละ
สีหน้า
อืม
อืม
หน้าเจ้าบ่ทากันยังงามอยู่
เอาไว้เนี่ย
เบิดคุณได้สีหน้า
เบิด
ลำ
มันสิเบิดดีใดอีกนำกระดำเงียบแล้วปากเงียบ
คุณมันเกิดฝ้าเกิดซิวได้นะ
อ้าวหาย หายแล้วบัด
หายแล้ว
บ่สินอนแล้วบ่ทาก็ย่ามันก็สิค่ำแล้วสิ
ให้แม่ยังลูกให้แม่เฮ็ดหยัง
ยันสิวขึ้นเด้
นอนแล้ว
อะไร
ถ้าสีหน้าสิวขึ้นเด้
แม่นทาหลายสิหน้า
เจ้าสิเฒ่าก่อนไว้แล้ว
แม่น
ถ้าสีหน้าบ่ได้ดีเด้
สิวก็เกิด
อืมข่อยยังข่าว
แม่น
หน้าก็เป็นสิวเป็นฝ้าคันทาหลายนะ
แล้วข่อยทาสีหนา
อืม
เจ้าอยู่แต่ห่มบ่ทาก็งามแล้วแต่นี่ยังขาวปล่อยแล้วจักหน่อยเขาสิถ่ายรูปให้เจ้าเบิ่งเด้อ
มาเฮียงกันนะ
อืม
อืมจักหน่อยก่อน
ไปไม่ไปเฮียงกัน
มาข่อยจับหายทายเจ้ามาจะไปทายถูก
ใช้กล้องหน้าดิ
อ๋อกล้องหน้าโอ้ตอนนี้ยังถ่ายอยู่อย่าฟ้าวเด้อ
โอเคเฮาปิดคลิปไปจังทายถูกลงกัน
อืม
เอ้ยอะไรจังถ่ายรูปขึ้นหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น
ตอนเฮาสิเมื่อจังถ่าย
มาเดียนกันเนาะ
เบิ่งดอก
โอ
แม่น
แต่งตัวเออ
เค
แม่น
อะไรเอางามเลย
อืม
จะอบอุ่นเนาะ
ขี่บยุน
ฮะ
โอ้อยากขี่อยู่ยุน
ขี่บยุน
ยน
โอ้ยขอย่านหัวใจวาย
ป้าเตอ
ขอย่าน
ถ้ามาข่อยอยากขี่เจ้าสิพาก็ไปขี่อยู่บนไดขึ้นอยู่ไสยนต์น่ะ
ขึ้นอยู่ตลาดดิเดินเป็นเดินยุ่นเดินบุญที่เช้านี่
อ่า
โอ
เขาได้ค่ายน้ต์น่ะ
อืม
เขาได้ค่าขี่ยนต์น่ะ
ไปยุ่นนะ
แม่น
หลาย
เท่าใด
อืม
หลายเติบ
เอามีบ่เงินเลย
มีวงเงินไปจ้า
เงินเนี่ยเงิน
อืมใบเดียวมันก็พอ
อืม
ขี่ยนต์
จุกแล้วนี่
ขี่ยนต์น่ะสิขี่ไปไสไปลง
กินซ่าได้ขี่ว่ากินซ่า
ไปลงอยู่ไสขี่ยนต์น่ะ
กินชาคีบ่
ไปลงมือสวรรค์แล้ว
อ๋อ
อืมไปสวรรค์
อืมอืม โอ้เว้าฮู้เรื่องเบิด
อืม
แต่ว่าอารมณ์บ่ดีคือว่าอิหยังก็อย่าได้สีหน้าเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังเขาแรงยังไม่ได้กินชับมึงแต่ว่า
โอ้
อืม
เบิ่งแน่เบิ่งคือไปกินหนังเข้มเลย
อ้าวยังบ่ได้กินบ่หนังเค็มน่ะ
เอ้า ยังบ่ได้กินบ่หนังเค็มน่ะ
คือเห็นตับปอกๆอยู่
กินเทื่อหนึงแล้วบ่ แซ่บอยู่ว่าคันแซ่บสิซื้อมาให้อีกได้มื้อหน้านะ
เออแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
อืม
เอาอยากหยังอีกลองเว้าเบิ่งดูที่เจ้าอยากน่ะ
หลายแนวอยู่
เอา
อยากไปกวนคุณแนว
อืม
เอามันก็ซื้อบ่ถูกแล้วอยากบ่อันผู้แนวเนาะ
อยากได้ผัวจ้ะ
โอ้
<laughs>
โอ้ยสร้างว่าเนาะ
โอ้ยจับโวยหาใส่ได้ผัวเนาะ
โอ้ยว่าตลกเดียวเนาะ
เนาะ
ให้ อันนั้นติ
ไปหาทางไหนบัดนี้
หาทางได้ให้เพิ่นเนาะ
อืม
บ่อันเจ้าดีเจ้าเศร้าก็ได้เองดอกน้องหลาเอ้ยผัวนะ
แม่นรอให้เจ้าหายก่อนเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่ให้เจ้ามันกินยาตรงเวลาเนาะ
กินแล้วบ่ยานะแม่
แม่น
กินยาตรงเวลาได้หายดีได้ผัวดอก
เออ จักเทื่อมื้อหนึงน่ะ
กินเทื่อนึง
กินเท่านึงก็คือแล้วเนาะ
มื้อละเทื่อบ่โอ้
ขึ้นแห้ง
มันคือคือบ่ให้กินซองจ้ะ
อยากนอนอยู่จริงๆ
เดี๋ยวนอนซะเด้อซะเด้อ
โอ้ให้เพิ่นนอนซะให้เพิ่นนอนซะ
นอนเด้อ
อ่ะนอนลงไป
นอนเลยซะเด้อ
ให้มาถ่ายรูปไหม
อืมดิ
โอเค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 
ก็โอเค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 พี่น้อง
ถ่ายรูปเนาะฉันเนาะ
เออทางเฮากับสิได้ขอตัวปิดคลิปเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่อยากถ่ายรูปคู่หลายๆคน
แม่
แม่น
ก็สิเอาขึ้นหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นว่าแม่นบ่
อืม
โอ
ยิ้ม้งามๆเด้อ
ยิ้มงามๆเลยเด้ออ่าสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดี
โดยอ่าสบายดีเด้
ไป
เอาสบายดีทั้งแม่สบายดีเด้
อทางแม่ โดยโดยโดย
อ
โดย